เดี๋ยวจะออกไปทำบัตรประชาชนที่ BTS หมอชิตนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
They said to wait for the
การทำบัตรประชาชนใหม่นะฮะก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า สาขานะครับ ก็จะมีอยู่ที่สยาม BTS หมอชิตนะครับจตุจักรแล้วก็ BTS พร้อมพงษ์ BTS อุดมสุข แล้วก็ BTS วงเวียนใหญ่ ออกจากรถไฟฟ้าใต้ดินมาก็จะมาขึ้นตรงสะพานลอยอันแรกเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณของ บันไดเลื่อน BTS หมอชิต เดี๋ยวตามขึ้นไปดูด้านบนนะครับ
right time. And I think tonight might just be right. I know you want to do it too. So bring your courage there.
หลังจากมาถึงแล้วเราก็เข้าไปด้านในโดยการหยอดเหรียญหรือว่าใช้บัตรและบิตหรือบัตร BTS เข้าไปด้านในนะฮะจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สิบห้า บาท สำหรับการเข้าหนึ่งสถานี จะอยู่ได้ประมาณ เก้าสิบ นาที พอเรียบร้อยแล้วเราก็ออกมาจากประตูเดิมนะครับ
Don't be scared, just trust me. Take my hand any minute.
ถึงจุดบริการด่วนของกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ เราจะเรียกว่า Bma express มาถึงก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่จะขอบัตรประชาชนใบเดิมแล้วก็เป็นใบขับขี่นะครับ เพื่ออ้างอิงเอกสาร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำบัตรประชาชนที่ Bma express ของกรุงเทพมหานคร ง่ายๆครับไม่ถึงสิบนาที ก็เบื้องต้นครั้งแรกมาถึงนะครับเขาก็จะให้ มีบัตรประชาชนอันเดิมแล้วก็ใบขับขี่หรือว่าเอกสารที่มี หลักฐานยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของบัตรจริงนะครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสักครู่เดียวก็จะเรียกให้เราเข้าไปสแกนนิ้วด้าน นิ้วโป้งขวามือซ้ายมือนะครับกับเจ้าหน้าที่ท่านแรก พอกรอกประวัติหรือซักประวัติเรียบร้อยก็ถ่ายรูปนะครับ พอเราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยรอสักครู่นึงไม่ถึงห้านาทีนะครับก็ไปอีกโต๊ะหนึ่งให้เจ้าหน้าที่ ดำเนินการโดยการสแกนนิ้วนิ้วชี้ซ้ายขวาครับเข้าบัตรประชาชนใบใหม่หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับใช้เวลารวมโดยรวมก็ไม่ถึงสิบนาทีครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกัน
The colors and rainbows, 'cause we just wanna be in this dream forever. Just in this dream forever. Just.